นี่เป็นข้อมูลที่ดีสำหรับเรา มันเกี่ยวกับความฉลาดที่สูงขึ้น เราทุกคนมีมันอยู่ในตัวเรา ปัญหาคือหลายครั้งที่เรามองหาคำตอบในโลกภายนอก และตลอดเวลาที่เรามีมันอยู่ในตัวเรา ความฉลาดที่สูงขึ้น ปัญญาที่ลึกซึ้ง และการรู้ภายใน และถ้าเราใช้สัญชาตญาณและความรู้สึกภายในของเรา เราก็สามารถเข้าถึงปัญญานี้ได้โดยง่าย เราสามารถขึ้นอยู่กับว่า มันบอกเราได้เสมอว่า อะไรคือความจริง และถูกต้องสำหรับเราในทุกช่วงเวลาของชีวิต และเรามีมัน เราทุกคนมีมัน เราทุกคนสามารถเข้าถึงมันได้ ความฉลาดที่สูงขึ้นของเรา ปัญญาจิตวิญญาณของเรา ด้วยความรักที่ยิ่งใหญ่ การเปลี่ยนแปลงอัตราของคุณจะเจ็บปวด เครื่องมือเดียวของคุณคือความมั่นใจและความกล้าหาญของคุณ ถ้าคุณไม่พร้อมที่จะทำลายอัตราความกลัวของตัวเอง คุณจะไม่สามารถค้นหาตัวเองได้ คุณจะได้รับการทดสอบเกินความอดทน และไม่มีใครสามารถอยู่รอดได้ถ้าไม่อดทน ดังนั้นคิดเกี่ยวกับการศึกษาตัวเอง คุณพร้อมหรือยังที่จะมอบสิ่งที่จำเป็น และไม่ถอยกลับ ไม่ยกเลิกจากภารกิจของคุณ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ถ้าไม่ชำนาญวิชาเรื่องพลังงาน อย่าสอนเรื่องพลังงานและการจูนจิต ข้อเท็จจริงที่น่าสนใจเกี่ยวกับจิตใต้สำนึก มันบันทึกทุกอย่าง มันตื่นตัว และตื่นตัวอยู่เสมอ มันควบคุม 95% ของชีวิตของเรา มันถูกสร้างขึ้นบนความเคยชิน มันพูดกับคุณในความฝัน ไม่มีภาษาพูด ใช้ทุกอย่างตามตัวอักษร ก็คือมันสามารถทำอะไรได้หลายล้านล้านอย่างพร้อมกัน มันไม่สมเหตุสมผล แต่มันคือความรู้สึกจิตใจ และจิตใต้สำนึกคือกล่องสัญญา ตอบโต้กับจักรวาล ปัญหาของการใช้งานคือ 5% ของจิตสำนึกปัจจุบันของเรา ไม่สามารถมีกำลังมากพอที่จะดึงพลังในจิตใต้สำนึกออกมาใช้ได้ เพราะเราไม่มีเครื่องมือ ไม่มีเครื่องมือในการโหลดกลับเข้าไปในโลกภายในของคุณ เพื่อค้นหาเทวดาประจำตัว คุณได้มีการทำข้อตกลงไว้นานแล้วก่อนที่คุณจะมาเกิดในโลกนี้ การมีความรัก การมีคุณค่า การเห็นคุณค่าของการหายใจ นี่คือวิธีรับรู้ ความรักในชีวิตของคุณ เมื่อแรงสั่นสะเทือนของคุณเพิ่มขึ้น กองกำลังก็จะเข้ามาโจมตีคุณ จะได้ยินเสียงมาร จะมีเสียงให้คุณฟัง พวกเขากลัวอำนาจของคุณ เป็นความเข้มแข็งแบบตื่นรู้ ไม่ใช่อัตตา การปลุกจิตวิญญาณของคุณ จะทำให้ผู้หลับไหลกลัว สื่อที่ทำให้ใจขุ่นมัว เป้าหมายของใจของคุณขุ่นมัว คนที่มาทำให้ใจของเรามีสภาพเป็นใจที่ขุ่นมัว ก็คือคนที่อยู่กับเรา เป็นคนที่เราเกี่ยวข้องด้วย เพราะมารเขาใช้เป็นสื่อให้เราเกิดความขุ่นข้องหมองใจ ท่านใดที่สภาพใจเกิดความขุ่นมัว มารนั้นเขาได้โอกาสทันที มารเขาจะเข้ายึดใจของเราอย่างทันใด แล้วเราก็จะเสียอารมณ์ ส่งผลให้วิชาไม่กระจ่างใสไปด้วย กระทบกระเทือนวิชาไปด้วย กว่าจะทำให้วิชาใส เราก็เหน็ดเหนื่อยใจ นี่คือวิธีของมาร มารประสบความสำเร็จมาแล้วทุกยุคทุกสมัย เราต้องเรียนรู้ใช้วิธีแก้ไข เราจะต้องหาวิธีแก้ไข คำถาม แล้วเราจะแก้ทางวิชาอย่างไร นี่คือคำตอบ เราจะโกรธต่อคนที่ทำให้เราไม่พอใจนั้นไม่ได้ เพราะมารเขาเข้ามาดลใจ มาดลใจให้คนเหล่านั้นให้กระทำแต่เรื่องที่เราไม่พอใจ นี่คือวิธีของมาร มารเขาทำได้สารพัด สร้างบารมีแล้วแต่ไม่ได้บารมีคืออะไร คำตอบ จงดูในโลกเราทำงาน แต่บริษัทไม่ได้ให้เงินเดือน เพราะเราทำให้งานของบริษัทเราเสียหายนั่นเอง กลับมาดูเรื่องบารมีที่เราสร้าง ก็คืองานบารมีที่เราทำ หากไม่เป็นที่ต้องการของนิพพาน นิพพานท่านก็ไม่ได้ให้บารมี อันนี้ก็คือคำตอบ ดังนั้นจงดูที่สำนึกต่างๆ สอนอะไร และสอนกันอย่างไร ถูกตำราหรือไม่ โดยเฉพาะวิชาของจิต ต้องดูว่าถูกตำราหรือไม่ หากผิดตำราพระพุทธองค์ก็ไม่ได้ให้บารมี นับว่าถูกต้องแล้ว เหตุเพราะสอนผิดตำรา สร้างบารมีแต่ไม่ได้บารมี การให้พวกเราลงมาเกิดเพื่อเพิ่มบารมีนั้น ถ้าบารมีเต็มขีดแล้วก็ใช้บารมีนั้นไปสู้กับมาร การไปสู้กับมารต่อไปก็คือวิธีต่อสู้มารของธาตุธรรม ความศักดิ์สิทธิ์มหัศจรรย์ทั้งหลายนั้นไม่ได้เกิดจากทางอื่น แต่เกิดมาจากหัวใจของมนุษย์เอง สิ่งที่มนุษย์เคารพบูชาโดยถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้โทษได้นั้นก็ไม่ใช่ว่าความศักดิ์สิทธิ์ เกิดจากตัวสิ่งนั้น แต่เกิดจากหัวใจของมนุษย์ที่ไปเคารพบูชาเข้า ความเคารพบูชาของคนเท่านั้นที่สร้างความศักดิ์สิทธิ์ให้แก่สิ่งนั้น ไม่ว่าจะเป็นพระหรือเป็นเทพยดา หรือเป็นวัตถุอันหนึ่งอันใด ถ้าเลื่อมใสกันเข้าจริงๆ บูชากันเข้าจริงๆ ดวงจิตหลายพันหลายหมื่นดวง ไปช่วยกันยกย่องว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ ก็จะมีความศักดิ์สิทธิ์จริงๆ เนื่องจากกระแสดวงจิตของมนุษย์เข้าไปสิงสู่อยู่ในนั้น มีตาดีทำเหมือนคนตาบอด มีหูได้ยินทำเหมือนคนหูหนวก มีลิ้นพูดได้ทำเหมือนคนเป็นใบ้ มีกำลังแข็งแรงทำเป็นคนวิกลจริต ผู้ใดทำได้ผู้นั้นเป็นพระอริยเจ้า คำสอนจากหลวงปู่ขาวอนาลัย วิชาเรื้อรัง ไม่ว่าจะปฏิบัติหรือฝึกฝนสายไหน ในกาย 18 อรหันต์ อย่าแวะเล่นในฤทธิ์หรือโลกียญาณ นานเกินไปวิชาจะเรื้อรัง ท่องเที่ยวแต่ละชั้นแค่หอมปากหอมคอ จากนั้นนำเอาปัญญาขึ้นสู่กายธรรมให้เร็วที่สุด มารจะไม่แทรก จิตใจของมนุษย์ไม่สามารถเข้าใจอวตารได้ มันเป็นไปไม่ได้ ศิษย์คนหนึ่งเป็นคนบ้า และเขาร้องทูลพระเจ้าว่า พระเจ้าโปรดแสดงให้เราเห็นพระบิดาเถิด และพระเจ้าตรัสกับเขาว่า ฟิลิป ฉันอยู่กับคุณมานานมาก แต่คุณยังไม่รู้จักฉันเลย ผู้ที่ได้เห็นเราก็ได้เห็นพ่อ แต่เหล่าสาวกไม่เข้าใจในสิ่งที่เขาพูดและความหมาย กายหยาบแกล้งบ้า พระโพธิสัตว์ผ้าขาวมักจะเกิดไม่ได้ พอเกิดก็ถูกมารดับจงพิจารณาดูเถิด หลงชื่อเสียง หลงแขกที่แห่ห้อมล้อม หลงเงินที่ไหลมาเทมา นี่คือกลวิธีของมารทั้งนั้น จนในที่สุดเราต้องอาบัติปาราชิก ซึ่งเป็นอาบัติหนักที่สุด ส่งผลให้หมดสภาพความเป็นพระ และมรรคผลนิพพานล่มสลายไปตลอดกาล ขอขอบคุณเพจครูปุ๊ยเดอะแองเจิล The Angel Spiritual มาณที่นี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ